คลิปนี้นะครับผมจะให้ดูไม้ ไม้พื้นเมืองนะที่น่าสนใจนะครับ ที่สวนบอนไซบ้านมดนะครับ ผมมา แอบดูหลังสวนเขานะครับ อันนี้เป็นเป็นฝรั่งนะครับ ฝรั่งพื้นบ้านเรานี่แหละนะฝรั่งธรรมดา นะต้นหมากสีดานี่แหละครับเนี่ย เขาจัดรากรอบนะฮะจากกิ่งตอนเนี่ยครับแต่เขายังไม่ได้ไปทดนะครับเขาสร้างรากก่อน แล้วก็เลี้ยงขนาดไป นะครับ เนี่ยต้นหมากสีดาที่ให้ลูกอะ่ะถ้ามันมันทดกิ่งสร้างแล้วมันออก ออกลูกมามันก็จะเป็นเสน่ห์ดีทีเดียว นะครับเนี่ยต้องมีการทดนะฮะต้นนี้ต้องมาทดเบรก เบรกรากนะครับ อย่างเงี้ยเบรกรากได้ที่ผมนำเสนอคลิปนี้เพื่อที่จะ สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้ทุกท่านได้เป็น ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหาวัตถุดิบยาก นะครับเนี่ยต้นหมากสีดานะฮะต้น ฝรั่งนะครับอันนี้ฝรั่งธรรมดาฝรั่งพื้นบ้านเรา นะ ท่านตอนเลย นะครับตอนเสร็จ เรามาเลี้ยง นะดินปลูกก็ดินผสมทั่วไปนั่นแหละนะครับเป็นมะพร้าวสับ ใบกำปูนะแกลบก็ได้นะครับให้ร่วนหน่อยนะผสมทราย นะครับระบายน้ำดี นะหลังจากนั้นก็คือมาเล่นแบบนี้เลย มาเลี้ยงทำไว้หลายๆกิ่งนะครับ ได้ผลนะฮะแบบนี้ได้ผลอยู่แล้วก็รากสวยด้วยนะครับเนี่ย นะสวยมากเลยเนี่ยสันรากรับเลย นะครับถ้ากิ่งไหนที่ รากไหนที่โตเราก็ทดไว้นะให้แตกใหม่เนี่ยทดใต้ใต้รากแขนงเนี่ย นะครับ นะแล้วก็ฝรั่งขี้นกแคะนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะเนี่ยนะฮะแต่ข้อสำคัญต้องเลี้ยงรากก่อน นะต้นนี้ก็ ฝรั่งขี้นกแคะเหมือนกัน นะครับเนี่ยเนี่ยนะฮะ โอ้จัดรากไว้นะครับอันนี้ไอ้ลองซาลาเปาไว้ นี่รากสวยเหมือนกัน นะครับเผื่อสำหรับท่านที่ ไม้ทุกอย่างนะสร้างได้หมดเลยแต่หาจุดเด่นของไม้ให้เจอก่อน ฝรั่งขี้นกแคะนี่จุดเด่นของเขาก็คือ ใบเขาเล็กเห็นไหมครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งเขา ติดผลนะผลเขาออกมานี่นี่ผลเนี่ย ไม้ติดผลออกมา เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะโคนคู่นะครับต้นเนี้ย เนี่ยผมขอดูก่อน นะครับเนี่ยฮะ โอ้โหราก รากรอบสวยเลย นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เป็นกรณีศึกษาไปนะครับแถมสักนิดหนึ่ง นะครับฝรั่งครับฝรั่งก็ทำได้ครับ เนี่ยกิ่งขนาดใหญ่เลย อาจจะโตช้านะเราก็ลงดินได้ครับถ้าต้องการให้โตเร็วเอาเดี๋ยวมาดูครับที่ตอนไว้นะครับ มาผมก็จะเอา เอ่อกิ่งตอนเนี่ยตัดตุ้มตอนไปเลย นะครับนี่คุณมดนะฮะที่คุณมดตอนไว้นะครับรากออกเต็มหมดแล้วเนี่ยยี่สิบวันออกนะครับ
ตัดเลยนะครับ
แต่ว่า รุ่นหลังนี่ต้องรอนะครับเนี่ย โอ้โหของจริงของจริง
โหรากเต็มเลยครับ
อ่านี่นี่นี่ขนาดกิ่งแก่นะเนี่ยคุณมดนะ
ครับผม
เนี่ยเอาคุณมดถือไว้หน่อยกิ่งแก่นะครับกิ่งขนาดนี้ ส่งได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ได้สบายครับ เวลาส่งก็จะเอาเชือกฟางรวบกิ่งพวกนี้ แล้วก็เป็นกล่องกระดาษกล่องยาวๆส่งง่ายครับ
เออ นะแล้วก็ตัดตัดหน่อย
ครับผม
ถ้าอย่างนี้เอาไปก็ไปชำ
เอาไปชำ
ทำยังไงแช่น้ำไว้ก่อนสัก สิบนาที
ก็ถ้าถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปแช่น้ำไปสัก ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับให้เขาอิ่มน้ำ
อ่าครึ่งชั่วโมง อิ่มน้ำก่อน
แล้วก็ไป
ผสมดิน
ผสมดินชำได้เลย
ทั่วปกติเลย
ดินก็จะเป็นใบก้ามปูกับขุยมะพร้าว อย่าใส่มะพร้าวสับ
เออเพราะอะไร
พอเวลาเราใส่มะพร้าวสับเนี่ย เวลาเราสางเพื่อจัดรากเนี่ย เวลาเราสางรากเขาเข้าไปในลูกเต๋าแล้วเราสางแล้วขาด
โอ้เข้าใจแล้ว
ครับ
เพราะนั้นขุยมะพร้าวต้องร่อนไหม
ไม่ต้องครับ
ขุยมะพร้าวธรรมดา
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปชำต่อไปนั้นก็คือเออเราจะต้องมีการสางราก
เราต้องจัดรากนะครับ
เออจัดราก
ครับ
ประมาณสักเท่าไหร่ดีเดือนสองเดือน
ถ้าเป็นโมกผมจะชำประมาณสองเดือนครับ เพื่อให้รากเขาแข็งแรงนิดนึง
อืม
แต่ถ้าเป็นไม้อื่นประมาณสี่สิบกว่าวันครับ
สี่สิบกว่าวัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้นนี้จะไปชำนะครับเป็นเป็นของผมรุ่นแรกนะครับกิ่งแรกเลย นะซึ่งคุณมดตอนให้แล้วนะครับเดี๋ยวต้นนี้ถ้าตอนหมดก็คงจะได้ประมาณเกือบสิบกิ่ง นะครับเกือบสิบกิ่งนะฮะก็จะเอาไปเป็นต้นต่อต่อไปนะครับเป็นโมกหนูลานะครับเจอกันนะครับอีกสิบปีสวยแน่ต้นนี้ <laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวสวยสวยแบบไหนแบบสวยแบบต้นนี้ไหม แบบต้นนี้ไหม
สิบปีน่าจะได้ครับ
อ่าสิบปีน่าจะได้อยู่นะครับต้นนี้ ออกแล้วนะให้ให้ดูเลยดีกว่า นะครับผมจะไปต่อยอดนะเดี๋ยวจะไปชำให้ดู แต่ก่อนที่จะไปชำต้องสร้างแรงบันดาลใจว่าจากกิ่งนั้นจะมาสู่ต้นแบบนี้ คุณมนครับที่บิดตามไว้มันออกหมดถูกไหม
ใช่ถูกต้องเลยครับเนี่ย คือตรงเนี้ยคือเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นกิ่งหน้านะครับ
โอ้
เนี่ยก็เป็นซับสลับเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง
เห็นไหมเนี่ย อีกชั้นหนึ่ง
พอทีเนี้ยกิ่งเนี้ยจะเป็นสามชั้นเลยครับอาจารย์
เออเนี่ย
เนี่ยปึ๊บปึ๊บขึ้นมา
เนี่ยนะฮะนี่แตกตาออกมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่ซ้ายขวาซ้ายขวานี่นี่นี่
ใช่ครับ
ซ้ายขวานี่เห็นไหมครับเนี่ย
แตกตามเราต้องการเลยครับ
นะฮะอย่างเงี้ยก็ต้องมาคัดต่อโอ้ยโทษทีเกือบโดนละนี่ เนี่ยเห็นไหมเราสะกิดก็ไม่ได้เลยครับหลุดหมดเลย นะครับต้องระวังนะมดนกมาเกาะยังไม่ได้เลย ไอ้คู่นี้ต้องกดลงเห็นไหมฮะ
เดี๋ยวตอนนี้ยังกดไม่ได้ครับหลุดทั้งตาแน่
อ๋อแล้วจะทำยังไง
เดี๋ยวอีกสักต้องต้องต้องค่อยๆ
ต้องให้สีน้ำตาลก่อน
ต้องให้เริ่มออกสีนวลๆก่อนถ้ากดตอนนี้หลุดทั้งเบ้าเลยครับ
โอ้นะฮะเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับอย่ากดนะครับตอนนี้ อย่าใจร้อนนะฮะ พอกดไปเลยนะเนี่ย
หลุดเลยครับมันจะหลุดตรงเบ้านี้เลยครับเนี่ย
เพราะนั้นให้ออกสีนวลๆ
ถ้าหลุดเบ้าถ้าหลุดเบ้านี่คือจบเลยนะครับตาบอดเลย
อืม เพราะนั้นต้องดูจังหวะเวลา
ใช่ครับ
โอกาส นะครับเพราะนั้นจากกิ่งสู่ต้นนี้แหละครับ ดูตอนต่อไปครับเดี๋ยวผมจะไปชำให้ดู ไปชำให้ดูนะครับชำให้เห็นเห็นเลยผสมให้เห็นเลย แล้วยังมีอีกนะยังพอมีนะ
มีครับเนี่ยอาจารย์
เดี๋ยวยังไงได้ดูแล้วก็ดูหน่อยผมไม่ได้ชมนานแล้ว นี่ผมชอบต้นนี้ครับรากสวยที่สุดแต่แต่ราคาคงแพงหน่อย
แล้วก็เนี่ยอย่างต้นเนี้ยไม้มันลงดินแล้วผมได้ได้ต่อจากพวกมาไม้เขาเสียแล้วครับ ไม้ไม้มันเสียแล้ว
เสียเสียหมายว่ากิ่งเสีย
บวมครับ บวมนี่แต่ผมจะมาตัดเขียงข้างล่างเลยครับเล่นเล่น
เอออย่างนี้ยังไม่ได้เหรอเนี่ย
อันเนี้ยบวมไปครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นกิ่งสองอันนี้กิ่งหนึ่งเล็กครับ
อ๋อกิ่งสองมันใหญ่กว่า
ใช่ครับมันบวมครับความจริงถ้าเราแบบจะทำไปเลยอ่ะแต่ผมไม่ไม่ค่อยชอบไม่สบายใจอะครับ
ไม่สบายใจเพราะวันหน้าเราเราบอก ราคาไปก็เรารู้ที่ตำหนิ
ใช่เวลาขายเพื่อนสมาชิกไปพอไปรู้ตอนหลังว่าแบบขายไม้กิ่งบวมให้มันจะเสียใจกันเปล่าครับ
เอาถ้าอย่างนั้นตรงนี้ก็คือตัดทิ้งไม่ได้หรอ
มันไม่ตัดทิ้งมันไม่รู้จะเอาทางไหนมาแล้วครับ
เพราะว่าตามันอยู่ตรงนี้
แล้วตรงนี้มันก็ชิดกันไปหมดเลยครับมันไม่มีกิ่งเลยอาจารย์
อ่าโอเคเพราะนั้นตัดนี่สร้างกิ่งสองใหม่เหรอ
มัน ก็ตัดเขียงทิ้งทั้งต้นเลยครับเนี่ยเลยเล่นตาคู่เริ่มใหม่เลยครับ
อ๋ออ๋อเริ่มใหม่เลย โอเคเลยโอ้โห เสียดายไหมครับเสียดายตอนนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย ตัดแล้วสบายใจ
ครับ
นะครับไปแล้วครับขอบคุณครับคุณมดครับ
ครับสวัสดี